เล่าเรื่องหนูติดใจพี่รปภ.ค่ะ EP 0.2 เสียงกริ่งดังขึ้นติ้งต่อง นักศึกษาทุกคนรีบวิ่งเข้าห้องเรียนทันทีวิชาโหด ระดับตำนานที่ใครๆก็ครั่นคร้าม อาจารย์ศรีนวล นักศึกษาทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ เสียงอาจารย์ศรีนวลดังก้องไปทั่วห้อง นักศึกษาหลายคนแทบจะกลั้นหายใจกันเลยทีเดียว ขณะที่ไมค์และทีนั้นดันได้นั่งแถวเดียวกันโดยบังเอิญ อาจารย์เดินถือแฟ้มเอกสารส่วนหนึ่งมาแล้วประกาศ ให้นักศึกษาทุกคนทราบ ภาคเรียนนี้ฉันจะให้พวกเธอทำโปรเจกต์กลุ่มขนาดใหญ่ 40% ของเกรดรวมทุกกลุ่ม จะต้องมี 4-5 คน และ ฉันจะเป็นคนจับกลุ่มให้เอง ทันใดนั้นคนทั้งห้องต่างหันมาคุยกันจ้อแจ้ อ้าว เวรตายล่ะ ศพเกรดลอยมาแล้วเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน บอลเพื่อนตัวแสบกระซิบ เอาล่ะ นักศึกษาเงียบก่อนค่ะ เสียงอาจารย์พูดแทรกขึ้น อาจารย์เริ่มไล่รายชื่อ กลุ่มที่3 ทีไมบอลกิฟและปาล์ม เสียงอุทานเบาๆหันไปกระซิบกับเพื่อนทันที ไม่จริงใช่ไหม อาจารย์จับฉันกับคุณชายทีทำงานกลุ่มเนี่ยนะ จะล่าแบ้ แต่เธอดันลืมตัวไปสนิทว่าที่นั่งอยู่โต๊ะ ข้างๆนั้นน่ะ ไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นทีเองต่างหาก ทีทำหน้าเฉยกอดอกแล้วถอนหายใจ แค่ทำงานด้วยกันเอง เธอมันจะทำไม ก็เพราะไม่อยากจับคู่กับนายไงล่ะ ไมค์ย่นจมูก พูดอย่างกับฉันอยากคู่ด้วยงั้นแหละ ทีตอบกลับทันพร้อมกับทำท่าย่นจมูกล้อตาม เพื่อนๆทั้งกลุ่มแทบกลั้นขำไม่อยู่กิฟกระชิบ นี่มันคู่กัดประจำรุ่นชัด ชัด ปาล์มพยักหน้า งานนี้สนุกแน่นอนเว้ยพวกเรา จากนั้นอาจารย์ก็เริ่มอธิบายรายละเอียด เกี่ยวกับโปรเจกต์ เอาล่ะ นักศึกษาทุกคนโปรเจกต์วิชานี้ คือโครงการรณรงค์เพื่อสังคม ห้องเรียนเงียบกริบไปชั่วขณะก่อนจะมีเสียงฮือฮาแผ่วๆ รายละเอียดคือ 1. ต้องเลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสังคม หรือสิ่งแวดล้อม 2. ต้องทำทั้งรายงาน 20 หน้า สื่อประชาสัมพันธ์อย่างโปสเตอร์ หรือวิดีโอ และต้องมีกิจกรรมเล็กๆที่ทำจริง 3. ต้องนำเสนอหน้าชั้นเรียน 15 นาที พร้อมตอบคำถาม แล้วอาจารย์ก็พูดประโยคปิดท้ายที่ทำเอาหลายคน แทบใจหาย โปรเจกต์นี้คิดเป็น 40% ของเกรดทั้งหมด ถ้าใครไม่ทำมีสิทธิ์ตกแน่นอนค่ะ ทันทีที่อาจารย์เดินออกจากห้องไป เสียงโอดครวญดังขึ้นรอบห้องบ้าไปแล้วเครื่องหมายตัวหนอน อาจารย์สั่งงานโหดจังว่า มาหยิบสมุดโน้ตขึ้นมา โอเค งั้นเราแบ่งงานกันเลยดีกว่า ฉันไม่อยากทำงานกับหมอนี่นานนะ ทีเลิกคิ้ว พูดเหมือนฉันอยากจะนั่งกับเธอยาวๆงั้นแหละ บอลรีบสอดทันที เฮ้เฮ้ใจเย็นใจเย็น นี่มันประชุมงานกลุ่มนะ ไม่ใช่เวทีมวยนะ ครับ คุณสองคน กันเพื่อนๆหัวเราะกันคิกค่ะ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่หยุดกวนระหว่างที่ทุกคนกำลังหารือเกี่ยวกับโปรเจกต์ไมนั้นดันเผลอทำปากกาหล่น ที่พยายามก้มจะช่วยเก็บให้ แต่เธอคว้าขึ้นมาก่อนแล้วพูด ขอโทษนะ ฉันไม่อยากให้นายได้แต้มบุญน่ะ ทียักคิ้วตอบ โอ้ ดีแล้ว ฉันก็ไม่อยากได้บุญจากเธอ หน่อยเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ไอ้บ้านี้ จังหวะที่ทีกำลังจะยกน้ำขึ้นดื่ม ไมหันไปแซวทันที ระวังนะ เดี๋ยวจะสำลัก เพราะความซวยของตัวเอง 555 ผลคือ ทีด้านสำลักไอจริงๆ เพื่อนทั้งกลุ่มต่างหัวเราะ ลั่นในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจกันทำรายงานไมค์ก็เริ่ม จดหัวข้อลงในกระดาษของตัวเอง แต่ทีนั้นดันแกล้งเอา ปากกามาเติมวาดหนวดแมวการ์ตูนสุดโปรดของเธอเนี่ยสิ ไมค์หันมาทำท่าถลึงตาใส่ นายมันเด็กอนุบาลชัดๆ ทียักไหล่ ก็ยังสวยกว่าแมวเธอละกัน หน่อยเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนแกนี้ มันบอลลุกขึ้นทำท่าเป็นพิธีกร เอาล่ะครับ ทุกท่าน ตอนนี้เรามีโชว์คู่กัดประจำภาควิชา ใครอยากดูฟรีๆเชิญติดตามได้เลยครับ กิฟต์เสริม เอาจริงๆนะ พวกแกนะกัดกันกี่รอบ รอบก็ยังดูเหมือนละครรักตลกนั้นเลยว่า ปาล์มถึงกับแอบจดลงในสมุด สรุปวันนี้ คู่กัดคู่ป่วนของเราเริ่มเข้าสู่โหมด โรแมนติกป่วน แล้ว พวกแกพูดบ้าอะไรกันเนี่ย เสียงไมค์ดังขึ้นมาทำรายงานกันต่อเถอะ แม้จะกวนกันไปมา แต่พอเข้าสู่การทำงานจริงๆ ทั้งคู่ก็จริงจังขึ้นไมค์เสนอ ไอเดียงานให้ทุกคนอย่างตั้งใจ ที่ช่วยปรับแผนให้มีความชัดเจนขึ้น เพื่อนๆมองตากันปริบๆ โอ้โห กัดกันก็เก่งจริงนะ แต่เวลาทำงานด้วยกันก็ดูเข้าขากันดีเชียวเนอะ ไมค์กับทีหันมามองหน้ากันพร้อมพูด ไม่มีทางซะหน่อย แต่หัวใจดันเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่เผลอสบตากัน ตึกตักตึกตักติดตาม EP 3 ด้วยนะคะ